สวัสดีค่ะวันนี้ Rose Story นะคะอยู่ที่สวนมะขามเปรี้ยวยักษ์ค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะแวะมาดูมะขามนะคะหลังจากที่ไม่ได้มานานเป็นเดือนๆเลยนะคะ สวนมะขามเปรี้ยวยักษ์ของเราค่ะ เราปลูกเข้าปีที่แปดแล้วนะคะ ปีนี้ทรงดีค่ะเพื่อนๆ ติดเยอะเลยนะคะ คลิปนี้นะคะก็จะมาแชร์ประสบการณ์นะคะเกี่ยวกับการปลูกมะขามเปรี้ยวยักษ์นะคะให้กับเพื่อนๆได้รับชมนะคะ ที่สวนของเรานะคะปลูกมะขามเปรี้ยวอยู่ที่สองระยะนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่า การปลูกในแต่ละระยะนะคะ มีข้อดีแล้วก็ข้อเสียแตกต่างกันยังไงนะคะ วันนี้มีแดดนะคะเพื่อนๆหลังจากที่ฝนตกชุกยาวนานเป็นเดือนๆเลยนะคะ ก็ฝนก็หยุดแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูระยะการปลูกมะขามของเรานะคะที่ ระยะแรกนะคะเพื่อนๆนั่นก็คือระยะเจ็ดคูณเจ็ดเมตรนะคะนั่นก็คือกว้างเจ็ดเมตรยาวเจ็ดเมตรค่ะนี่นะคะ กว้างเจ็ดเมตรยาวเจ็ดเมตรนะคะ เราต้องคอยแต่งกิ่งนะคะ อ่าที่เขายื่นเข้ามาค่ะเพื่อนๆนี่นะคะ สำหรับคนที่มีพื้นที่จำกัดนะคะก็สามารถที่จะปลูกในระยะ เจ็ดคูณเจ็ดได้นะคะแต่ว่าเราต้องคอยแต่งกิ่งเขาอะนะคะ นี่ก็จะเป็นระหว่างทางเดิน ระหว่างแถว ระหว่างต้นนะคะ ของระยะ เจ็ดคูณเจ็ดเมตร เนี่ยค่ะเพื่อนๆ เราต้องคอยตัดแต่งกิ่งตลอดนะคะ ต้นนี้ติดเยอะเลยค่ะเพื่อนๆ มะขามเปรี้ยวยักษ์ของเรา ฝักสวยนะคะปีนี้ค่ะ ฝักสวยๆเลย ติดเยอะนะคะ มะขามเปรี้ยวยักษ์ เราปลูกเข้าปีที่แปดแล้ว เป็นพืชเศรษฐกิจอีกตัวหนึ่งนะคะที่ น่าสนใจมากเลยค่ะ การแปรรูปนะคะก็ สามารถแปรรูปได้ หลายอย่างนะคะหลายแบบเลย ติดเยอะเลยนะคะต้นนี้ เดี๋ยวเราไปดูระยะการปลูกนะคะระยะที่สองนะคะเพื่อนๆจะเป็นระยะแปดคูณแปดเมตรนะคะ อ่านั่นก็คือ <laughs> กว้างแปดเมตรยาวแปดเมตรค่ะ เราปลูกไว้ที่ สองระยะนะคะเดี๋ยวมาดูข้อแตกต่างกันค่ะ ค่ะและนี่นะคะก็จะเป็นร่องแถวที่เราปลูกมะขามเปรี้ยวยักษ์นะคะที่ระยะแปดคูณแปดเมตรนะคะเพื่อนๆ จะสังเกตความแตกต่างนะคะได้อย่างชัดเจนนะคะว่าระหว่างแถวระหว่างต้นนะคะเขาจะมี ช่องว่างและระยะห่างกันพอสมควรนะคะทำให้เราสามารถที่จะ ใช้รถในการเกษตรในระหว่างร่องแถวได้นะคะ เนี่ยค่ะ เราปลูกเข้าปีที่แปดแล้วเหมือนกันนะคะ ปลูกพร้อมกันค่ะแต่ว่า ระยะนี้นะคะเราจะปลูกที่ระยะ แปดคูณแปดเมตรค่ะ ระยะในการปลูกมีความสำคัญมากๆเลยนะคะเพื่อนๆสำหรับการปลูกพืชในแต่ละชนิด ถ้าเราสนใจที่จะปลูกพืชชนิดไหนเราควรศึกษาข้อมูลก่อนทำการปลูกนะคะ นี่คือข้อแตกต่างนะคะของระยะในการปลูกที่สวนมะขามเปรี้ยวยักษ์ของเราที่ระยะเจ็ดคูณเจ็ดเมตรกับระยะแปดคูณแปดเมตรนะคะ ก็ได้ข้อเปรียบเทียบแล้วก็ข้อแตกต่าง ให้กับเพื่อนๆได้รับชมกันนะคะในวันนี้ ค่ะก็ฝากเพื่อนๆนะคะกดติดตามช่อง Rose Story ของเราด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปค่ะเจอกันคลิปต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ